ออมสินให้กู้ 30,000 ไม่ต้องใช้คนค้ำ สวัสดีครับ มาพบกับยอดศรี Channel นะครับ เราก็จะพาเพื่อนๆไปรู้จักบริการสินเชื่ออเนกประสงค์จากธนาคารออมสิน วงเงินสำรองให้ท่านนำไปใช้จ่ายเพื่อการอุปโภคบริโภค ตามความต้องการไม่ต้องมีหลักทรัพย์ หรือบุคคลค้ำประกัน คำนวณดอกเบี้ยตามจำนวนเงินและจำนวนวันที่เบิกใช้จริงสำหรับใครที่มองหาสินเชื่ออยู่นะครับ สินเชื่อบัตรกดเงินสด People Card จากธนาคารออมสินบริการสินเชื่ออเนกประสงค์ในรูปของวงเงินสินเชื่อหมุนเวียน วงเงินสูงสุด 30,000 บาท โดยผู้สมัครจะต้องมีเงินเดือนประจำตั้งแต่ 7,000 บาท ทางธนาคารออมสินได้กำหนดคุณสมบัติของผู้ถือบัตร คุณสมบัติมีดังต่อไปนี้นะครับ มีอายุครบ 20 ปีขึ้นไป มีสัญชาติไทย และรายได้ประจำ อายุไม่เกิน 60 ปี ผู้ประกอบอาชีพอิสระ เจ้าของกิจการอายุไม่เกิน 65 ปี ผู้มีรายได้ประจำต้องมีอายุงานในที่ทำงานปัจจุบันตั้งแต่ 6 เดือนขึ้นไป ผู้ประกอบอาชีพอิสระต้องประกอบอาชีพตั้งแต่ 6 เดือนขึ้นไป เจ้าของกิจการต้องมีการดำเนินธุรกิจตั้งแต่ 1 ปีขึ้นไป เอกสารประกอบการสมัครผู้มีรายได้ประจำ 1. สำเนาบัตรประชาชนหรือสำเนาบัตรข้าราชการ พร้อมสำเนาทะเบียนบ้าน 2. ต้นฉบับสำเนาสลิปเงินเดือน หรือต้นฉบับสำเนาหนังสือรับรองเงินเดือน 3. Statement หรือสำเนาบัญชีเงินเดือนย้อนหลัง 3 เดือน พร้อมหน้าสมุดบัญชีที่ระบุชื่อเลขที่บัญชี อาชีพอิสระเจ้าของกิจการ 1. สำเนาบัตรประชาชน 2. เอกสารแสดงการดำเนินธุรกิจ 1 ปี 3. ต้นฉบับสำเนาเอกสารแสดงรายได้ย้อนหลัง 6 เดือน หรือเอกสารแสดงการเสียภาษีเงินได้หรือเอกสารอื่นๆ 4. Statement หรือสำเนาบัญชีธนาคารในนามผู้สมัครย้อนหลัง 6 เดือน พร้อมหน้าสมุดบัญชีที่ระบุชื่อเลขที่บัญชีนะครับ อันนี้ก็เป็นสินเชื่อนะครับ ออมสินก็เปิดบัตรกดเงินสด 30,000 บาทก็คือไม่ต้องใช้ผู้ค้ำประกันนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนลองไปสมัครดูนะครับ เผื่อว่าทุกคนตอนนี้นะครับ ช่วงโควิดทำงานไม่ได้ หรือว่ากิจการของท่านยังไม่คล่องตัวเท่าไหร่ก็ลองสามารถติดต่อไปได้ที่ธนาคารออมสินสาขาใกล้บ้านท่านนะครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารต่างๆ ที่จะอัปเดตทุกวัน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ